โจทก์ฟ้องเรียกเงินกู้ตามสัญญากู้เงินเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ปรากฏว่าเอกสารหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเดิมเป็นแบบพิมพ์สัญญากู้เงิน เมื่อจำเลยเขียนเงินจำนวน หกพัน บาท ในช่องจำนวนเงินที่กู้ยืมและเซ็นชื่อในช่องผู้กู้ยืมและจำเลยผู้กู้ยืมได้รับเงินไป หกพัน บาท ถือได้ว่ามีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือซึ่งจำเลยผู้กู้จะต้องรับผิดแล้ว แม้ต่อมาโจทก์จะลงวันที่กู้ยืมผิดไปจากวันที่กู้ยืมที่แท้จริงและเพิ่มเติมจำนวนเงินกู้ให้สูงขึ้น โดยจำเลยไม่ได้รู้เห็นยินยอมด้วย ซึ่งทำให้หลักฐานแห่งการกู้ยืมดังกล่าวภายหลังเป็นเอกสารปลอม แต่ก็ไม่ทำให้หลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินที่สมบูรณ์อยู่แล้วเสียไป จำเลยจึงต้องรับผิดตามหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเดิม หกพัน บาทดังกล่าว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์สองแปดทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ